Klamasii Talk วันนี้เราจะมาพูดถึงของเล่นที่เกี่ยวกับ พวกการ์ตูนที่สวมชุดเกราะนะครับซึ่งการ์ตูนที่สวมชุดเกราะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าก่อนเซย่ามันมีไหมนะแต่ถ้าเอาแบบว่าชัดเจนเลยนะแบบว่า ต้นกำเนิดของการที่ พระเอกเราจะต้องใส่ชุดเกราะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สามารถเอาเกราะมารวมร่างเป็นอะไรได้สักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นเซนเซย่านี่แหละครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับกันว่าเซย่าเป็นการ์ตูนที่ดังมากนะฮะมันดังมาก แล้วมันก็จะมีของเล่นที่ถูกผลิตออกมาเพื่อ สินค้าส่งเสริมการขายส่งเสริมการ์ตูน merchandise อะไรพวกนั้นนะ มันก็ออกมาเรื่อยๆตั้งแต่ในอดีตนะฮะซึ่งในอดีต ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30 ปีนะฮะ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย พวกเราก็จะได้เล่นเซนเซย่าที่มัน ยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่า AF นะฮะ AF ซึ่งก็เป็น คนแล้วก็ใส่ชุดเกราะนะครับ ซึ่งชุดเกราะเนี่ยก็จะสามารถถอดออกมารวมร่างเป็น รูปภาพเป็น object ตามกลุ่มดาวต่างๆประจำตัวของบรรดาเซนต์ได้นะฮะตอนเด็กๆนี่ก็ต้องเรียกว่ากรี๊ดกราดมากแล้วนะ ตอนนั้นนี่คือโอ้สวยสุดยอดงามแงะงามง้อยอะไรขนาดนั้นเลย แต่ณปัจจุบันเราก็อาจจะ มองกลับไปแล้วก็ ตัวมันก็ขาดๆเกินๆนะพอใส่แล้วมันก็ตันๆอะไรนะฮะแต่ด้วยเทคโนโลยีนะตอนนั้นนะ ทำออกมาได้ขนาดนั้นนี่ก็ต้องเรียกว่าโอเคมากแล้วนะฮะกับสนนราคาณตอนนั้นนะจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นของแท้บันไดเจแปนเนี่ย โหราคาก็เอาเรื่องอยู่นะมีตั้งแต่300กว่าขึ้นไปนะ300 400 500อะไรอย่างนี้นะย้อนกลับไป30ปีที่แล้วที่ก๋วยเตี๋ยวยังชามไม่ถึงละ10บาทอะไรอย่างนี้นะฮะยังไม่ถึง10บาทนะถือว่าเอาเรื่องน่าดูชมนะครับ หลังจากนั้นก็ ปล่อยเวลาผ่านไปนานมากจนเข้าสู่ยุคมิเลเนียมนะฮะหลังจากยุค 2000 มานะครับ บันไดก็ทำการผลิตสินค้าในลายเซนเซย่าให้ใส่คลอสเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะในชื่อของเซนคลอสมิดนะครับผม ซึ่งเริ่มต้นวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2003 นะครับ 2003 นะฮะ เป็นการกลับมาที่ต้องบอกว่า สมกับที่ห่างหายไปนานนะเพราะว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมาจนถึงยุค 2000 แล้วเนี่ย จากเคยเอาเกราะมาแปะๆมีรูตามแขนขาอะไรอย่างนี้นะฮะครั้งนี้นี่ก็เรียกว่า สวมคลอสกันจริงๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องแปะไม่ต้องใส่แล้วนะฮะถอดหมัดปุ๊บแล้วก็เอาปลอกแขนเนี่ยสวมฟืดเข้าไปเลยก็จะเรียกว่าสรีระตัว body คนอะไรก็เรียกได้ว่าก็ดูสมส่วนขึ้นนะฮะเอาเราย้อนกลับไปตอนนั้นก่อนนะเราจะไม่พูดถึงตอนนี้นะฮะตอนนั้นนี่ก็เรียกว่าโอ้กลับมานี่ก็ฮือฮานะฮะเพราะว่า จาก AF มาสู่เซนต์คอสมิธเนี่ยก็เรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะนะแล้วก็ตัวก็สูงขึ้นอะไรงี้พอถอดเกราะออกมาก็ตัวคนก็ยังดูมี shape มีสรีระ body แบบมีมัดกล้ามมี curve มีนั่นโน่นนี่ ดูดีดูดีมากเลยแล้วก็มันก็ถูกพัฒนาไปเรื่อยตัวแรกออกมาเนี่ยหน้ามันอาจจะยังดูแบบ ประเดอประดานิดๆหน่อยๆแต่ว่าพอทำออกมาเรื่อยๆนะฮะการพัฒนาปั้นหน้าเนี่ยมันก็พัฒนาตามไปด้วยเนาะมันก็เรียกว่า ออกมาค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะ จนในที่สุดเซนต์คอสมิธก็ได้มีการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยเติมคำว่า EX เข้าไป คราวนี้นี่เรียกว่าระเบิดระเบ้อนะฮะระเบิดระเบ้อเพราะว่าพอเติม EX เข้าไปปุ๊บ มีการปรับ body นะฮะให้มันสมส่วนขึ้นก็มีความสูงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับรูปทรงนี่เรียกว่า ใกล้เคียงกันในอนิเมะมากเลยนะฮะ ดูดีจนแบบว่า น่าจะเป็นลายที่ฮอตฮิตที่สุดสำหรับ การ์ตูนเซนเซย่าแล้วนะสำหรับ Cross Meet EX นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ ยังมีการออกมาเรื่อยๆนะฮะถึงแม้ว่าจะชะลอตัวไปบ้างนะ ซึ่งในขณะเดียวกันขณะที่ Cross Meet EX ออกเนี่ย ตัวเซนต์ Cross Meet เฉยๆก็ยังผลิตออกมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า ดาวมาทั้ง108มันก็ยังไม่ครบเนาะก็มีการทำไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ชะลอตัวอีกเหมือนกันนะฮะอาจจะเพราะว่ากระแสอะไรก็ว่าไปนะแต่เขาก็ยังออกมาเรื่อยๆนะฮะทั้งสองลายนะ ซึ่งในส่วนของ Cross Meet EX เนี่ยต้องบอกว่าราคาในตลาดบ้านเราก็ จริงๆไม่ใช่แค่บ้านเรานะเพราะว่าตอนนี้ทางญี่ปุ่นเองก็อัพราคาขึ้นมานะก็เรียกว่าเป็นของเล่นที่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงถ้าหากว่าเทียบกันในสเกลนี้กับในลายผลิตอื่นๆนะครับ อย่างว่านะเขาเหล็กเยอะเขาเหล็กเยอะ แล้วก็จะมีการเทียบให้เห็นนะฮะว่าระหว่างพอเอา Meet กับ Meet EX มาเทียบกันเนี่ยมันจะมีคำถามอย่างนี้นะสำหรับคนที่พอเริ่มเข้ามาปุ๊บก็จะสงสัยว่า มันต่างกันยังไงเนาะสองลายนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เซนคอสมิดเฉยๆเนี่ยมันเริ่มปั้นหน้าได้ดีขึ้นนะทีนี้ถ้าเกิดเราดูแค่ภาพนิ่งเนี่ยไม่ได้มีการมาเปรียบเทียบเราก็จะนึกไม่ออกว่า2อันเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าคอสมิดสวยแล้วนะฮะพอมันมาทำเป็น EX ไม่น่าเชื่อว่ามันก็ทำให้มันสวยขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้พอมันมีการชะลอตัวเกิดขึ้นใช่ไหมฮะบวกกับทาง จีนนะครับหลังจากที่เขาเคย Copy มานานแล้วตอนนี้จีนก็เริ่มอัปเกรดตามมานะเพราะว่าก็มีจีนหลายบริษัทเหมือนกันที่ก็เริ่มมีการซื้อลิขสิทธิ์ไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ยังมี คนที่ Copy หรือว่าคนที่ทำงาน third ก็คือเขาก็จะ ผลิตตัวที่ทาง Official เนี่ย ไม่ทำออกมานะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่ายจีนนี่ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะฮะ อย่างที่บอกว่าพอมันหลีกเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรไปพวกนี้นะเขาก็เริ่มที่จะหันไปทำในตัวที่ทาง Official ไม่ออกนะครับก็จะเป็น เก็บตกตัวอื่นๆนั่นโน่นนี่อะไรก็ว่าไปนะฮะที่ทำออกมาขายนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าบ้านเราก็ได้รับกระแสดีพอสมควรนะฮะ ใช้ได้เหมือนกันนะได้รับความนิยมเยอะนะฮะเพราะว่าราคาถูกกว่า แต่ว่าในความถูกกว่าในส่วนใหญ่ค่ายจีนเขาทำออกมาเขาก็จะทำออกมาแค่ตัวใส่คลอนนะมันจะไม่มีแกน object มาให้ไม่สามารถเอาไปรวมร่างได้นะมันก็จะมีบางค่ายที่เขาทำออกมาให้มันสามารถประกอบ object ได้ด้วยแต่ว่าสนนราคานี้ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงของแท้มาก จริงๆใกล้เคียงของแท้มากแทบจะไม่ต่างกันเลย มาสู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Samurai Trooper นะฮะที่ก็เรียกว่าตามเซนเซย่าออกมานะฮะถึงจะไม่ได้ติดกันสักเท่าไหร่นะแต่เขาเรียกว่าตามออกมาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับผมแล้วก็ ผลตอบรับของ Samurai Trooper ก็ต้องบอกว่า สุดยอดเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห ในส่วนของเซนเซย่ามันจะไปอิงตำนานเทพกรีกนะฮะ แต่พอมันมาเป็น Samurai Trooper นี่มันจะมีความอนุรักษ์นิยมมากขึ้นนะฮะถึงแม้ว่าจะมี เกราะที่จะเรียกว่ายังไงดีไม่รู้จะเรียกว่าไฮเทคได้ไหมอะนะแต่ว่ามันก็เป็นซามูไรนะฮะมันก็คือเกราะซามูไรเลยแหละที่มันแลดูจะร่วมสมัยมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาไปประกอบเป็นรูปร่างอื่นๆนะแต่ว่าเป็นการประกอบวางเรียงเหมือนกับทางเกาะซามูไรที่เขาวางกันนะฮะแต่ว่า ก็เรียกว่าติดตลาดเหมือนกันเพราะว่าเด็กในยุคนั้นเนี่ยรวมทั้งผมด้วยนะฮะก็กรีดตาแล้วก็วืดวายกระตู้หูนะต้องกำข้อมือแล้วก็เอามือมาแปะๆป้านๆกันนะเพื่อที่จะแปลงร่างแล้วก็สวมเกราะนะครับก็ แย่งกันไปใครจะเป็นเกราะอะไรอะไรก็ว่าไปนะฮะซึ่ง Samurai Trooper เนี่ย ทาง บันไดก็ผลิตออกมาก่อนนะครับผลิตออกมาก่อนในยุคที่เริ่มมีคอสมิดเนี่ย บันไดก็เคยผลิตออกมาแล้วก็ผลิตออกมาแค่เลกะตัวเดียวก่อนแล้วก็ทิ้งช่วงไปโหเรียกว่าก็พอสมควรเลยแหละนะ ก่อนที่จะตามออกมาจนครบทั้ง5ตัวนะครับ5ตัวแล้วก็มีอาคิโคเทด้วยอีก2เกาะทั้งขาวทั้งดำนะฮะ ตอนนี้ มันก็จะมีอีกค่ายหนึ่งนั่นก็คือ Sentinel นะครับซึ่ง Sentinel เนี่ย ผลิตออกมาที่หลังนะซึ่งความต่างกันก็คือว่าของบันไดเนี่ย เขาจะทำเป็นสี metallic มาเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของ Sentinel เนี่ย เขาอิงสีแบบอนิเมะเนาะก็จะใช้เป็นสีพลาสติกนะสีเหมือนเนื้อพลาสติกอะไรอย่างนั้นนะฮะก็สีแดงก็แดงเฉยๆอะไรอย่างนี้นะอาจจะเขียวฟ้าส้มอะไรก็คือเป็นสีธรรมดานะครับซึ่ง Sentinel ก็ทำออกมารู้สึกว่าในสเกลถ้าเทียบสเกลกัน Sentinel จะตัวเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะมันจะไม่ได้สูงเท่ากับของบันไดนะฮะเพราะว่าของบันไดเนี่ย รู้สึกจะสูงประมาณ 18 เซนมันจะใกล้ๆกับเซย่าแต่ของ Sentinel จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งแล้วก็ ระบบการ แปะการอะไรประกอบพวกนี้มันก็ จะว่าคล้ายก็คล้ายในบางจุดแต่บางจุดก็ไม่คล้ายก็มีการประกบหน้าประกบหลังอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีการใช้ระบบแม่เหล็กเอามาแปะอะไรอย่างนี้นะเป็นการเสียเปลือยน้อยอาจจะเป็นการเปลี่ยน part บ้างอะไรเงี้ยฮะ ของบันได ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะตอนนั้นนะยุคนั้นมันมีจุดข้อเสียก็คือว่าต้นขาเนี่ยมันจะแตกร้าวนะก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นสไตล์บันไดหรือไงก็ไม่รู้นะเพราะลายหลายลายของบันไดเลยแหละ มันก็มีการพลาสติกเสื่อมเร็ว ในขณะที่ของ Sentinel เนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะทำให้ก็มีหลายคนก็ หันมาเล่น Sentinel รวมทั้งผมด้วยแล้วผมก็เก็บแต่ Sentinel นะฮะ ซึ่ง Sentinel ก็ยังไม่หยุดยั้งเพียงแค่การออก ซามูไรทั้ง 5 และเกาะขาวนะฮะไม่ได้หยุดแค่ 6 เกาะนะเพราะตอนแรกเรานึกว่าออกมา 6 เกาะก็คงจะจบแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าณปัจจุบันก็คือ Sentinel ก็ทำ4ขุนพลปีศาจออกมาต่อนะซึ่งบันไดเนี่ยไม่ได้ทำ4ขุนพลปีศาจนะฮะ แต่ว่า Sentinel ทำนะครับแล้วก็ตอนแรกก็ ยังกังขาอยู่นะแต่ว่าพอมันมีภาพของ NASA หรือว่าตัวที่2หลุดออกมาเพิ่มเราก็รู้สึกอุ่นใจว่าเดี๋ยวก็คงจะครบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Sentinel Samurai Trooper นะฮะ ซึ่ง นอกจากทั้ง2เรื่องนี้แล้วใน gen นั้นนะฮะเราเรียกว่ายุคเดียวกันกับ Samurai Trooper ก็ได้มันก็จะมีการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ดังไม่แพ้กันนั่นก็คือชูราโตะนะครับ ซึ่งชูราโตะเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นของเล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าในยุคที่ของเล่นใส่ชุดคลอสใส่ชุดเกราะทำออกมาเนี่ยนะฮะ ชูราโตะ ในตอนแรกก็จะมีเป็นทางค่ายจีน ค่ายเตอร์อะไรพวกนี้เขาทำกันขึ้นมานะฮะก็ออกมาเป็นระยะระยะหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่แล้วนะฮะในที่สุดก็มี คนซื้อลิขสิทธิ์เอาไปทำจริงๆนะฮะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นค่ายดีนะครับนั่นก็คือโยโรปาร์คนะฮะกับ การทำชูราโตะออกมานะฮะซึ่งก็ออกมาใน body แล้วก็ใส่กงใส่เกราะเปลี่ยน part เป็นเกราะอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถเอาเกราะมารวมกันได้ด้วยก็โอ้โห ถึงแม้ว่า รูปลักษณ์อาจจะไม่ได้อิงตามในอนิเมะเป๊ะๆนะฮะแต่ว่าก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะใกล้เคียง คือผมว่ามันก็สวยดีเหมือนกันนะทำออกมาได้สวยดีเหมือนกัน และแน่นอนครับพอมันมีตัวแรกใช่ไหมฮะผมก็เชื่อว่า ไอ้ความหวั่นวิตกอะไรเนี่ย มันก็น่าจะยังมีกันอยู่นะฮะแต่ว่าในส่วนนี้ก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้พูดกันต่อแล้วกันเรามาดูกันที่ชูราโตะที่เขาออกมาก่อนนะฮะก็ต้องบอกว่าจุดขยับค่อนข้างหลากหลายเนาะแล้วก็อันนี้ตอนที่ออกมาสู่จะออกมาเป็นเงินหยวนนะฮะแต่ว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันก็อยู่ที่ในเรทประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับ 2,000 กว่าๆซึ่งเฮ้ยผมว่ามันถูกกว่า Samurai Trooper แล้วก็เซนเซย่าณปัจจุบันนี้มากเลยนะครับถูกกว่าเยอะเลยแหละ 2,000 กว่าๆนี่ก็คือเหมือนกับ Mid EX ในยุคเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คล้ายๆกับ Samurai Trooper ที่ทางบันไดทำในตอนแรกโดยก็อยู่ในเรท 2,000 กว่านะฮะแต่ตอนนี้2ซีรีส์นั้นนี่ก็โดดไปนู่นแล้ว 4-5,000 กันไปแล้วนะครับในขณะที่อันนี้อยู่ที่ 2,000 กว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะเพราะว่าเอาจริงๆโยโรปาเองก็ เมื่อก่อนเนี่ยผมรู้จักโยโรปาจากการทำ Transformer นะซึ่งราคามันก็ไม่ได้รุนแรงมากนะแล้วเขาก็ทำออกมาที่ ก็สวยใช้ได้นะงานเขาก็สวยใช้ได้ใน part ของ Transformer นะฮะทีนี้ในชูราโตะเนี่ย ก็เท่าที่ดูจากรูปโปรโมทแล้วก็เห็นมีวิดีโอแนะนำตอนการประกอบอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ คือพอประกอบมาปุ๊บเขาก็มีการจับ action ขยับอะไรให้ดูนะก็ดูดีดูดีทีเดียวเชียวแหละใช้ได้เลยนะ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจนะฮะสำหรับ ลายโยโรปาที่จะทำจูราโตะนะ ถ้าหากว่า ผลประกอบการดีผมว่าน่าจะมีออกมาอีกนะครับอย่างน้อยๆก็น่าจะมีเพื่อนซีและคู่ปรับของเขาอย่างไก่ออกมานะฮะแต่ตัวอื่นๆนี่ก็ต้องไปลุ้นเนาะเพราะว่าถ้าทำ ออกมาแล้วมันขายได้ดีเรื่อยๆนะฮะผมว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณเสือคุณมังกรคุณแรดคุณนกอะไรเนี่ยคงได้ออกมากันตามกันออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะก็ต้องไปลุ้นกันในอนาคตเนาะว่าจะยังไงนะครับผม หลังจาก ที่ชูราโตะแล้วนะฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เห็นว่ามีการผลิตของเล่นออกมานะฮะซึ่ง สำหรับเรื่องนี้ก็ย้อนกลับไปที่ จุดเริ่มต้นนะฮะอย่างอาจารย์ครุมาดะนะครับที่เป็นคนเขียนเซนเซย่านะ แกก็เคยเขียนการ์ตูนไว้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่อง Beat X นะครับผมซึ่งตัวละครก็น่าจะคล้ายกันมากเลยหน้าตานี่คล้ายกันเลยนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่ามีค่ายของเล่นซื้อลิขสิทธิ์ไปทำนะฮะนั่นก็คือ Kid Logic นะครับซื้อ Beat X ไปทำนะฮะ ซึ่งตอนเนี้ยมันก็จะมีแค่ตัวต้นแบบที่ไปโชว์ในงานเท่านั้นเองยังไม่มีรายละเอียดอื่น ทั้งเรื่องของ รายละเอียดลูกเล่นวิธีการเล่นหรือว่าราคานะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยแต่ว่าจากที่ดู งานต้นแบบแล้วก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะฮะผมว่ามันสวยใช้ได้ดีเหมือนกันเลยนะฮะจริงๆไอ้ Beat X เนี่ยผมเองก็ไม่ได้ดูนะเพราะว่ามันมาในช่วงที่ เราเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วตอนนั้นก็ออกไปนอกวงการนะไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรเลย แค่เห็นจากสิ่งพิมพ์นะฮะว่าอ๋อมันก็จะมีงานอันนี้เนาะซึ่ง ตอนนั้นก็รู้สึกว่านอกจากหน้าตาคล้ายแล้วเอ๊ะมันใส่เกราะเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่ได้ตามไปไล่อ่านนะครับ ก็ถือว่าน่าดีใจนะสำหรับ ใครที่ได้ดูได้ติดตามหรือว่าอยู่ใน ช่วงเวลาเหล่านั้นนะฮะการที่มีของเล่นที่ โหมันนานมากแล้วนะที่ไม่ได้ทำแล้วก็หายกันไปนะฮะแต่ว่ากลับมาให้ เราที่อยู่ในวัยที่ น่าจะเรียกว่า มีกำลังที่จะซื้อได้ ไม่ต้องไปรบกวนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้นะก็น่าจะ สนุกดีแล้วก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ ก็ ลองคิดกันดูซิว่าไอ้พวกการ์ตูนที่มันต้องสวมเกราะเนี่ยมันยังมีเรื่องอะไรอีกเนาะแล้วก็อยากให้ทำเรื่องอะไรหรือว่า ออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะฮะ